สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถสปอร์ตคูเป้2ประตูมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะท่านใดที่กำลังหารถยุโรป2ประตูซิ่งๆหน่อยสวยๆสปอร์ตสปอร์ตหน่อยวันนี้เรามาแนะนำกันนะผมกับเจ้า Mercedes-Benz C180 Coupe AMG Dynamic คันนี้เป็นโมเดล W204 นะผมแล้วก็มากับรหัสเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรเทอร์โบรหัส M274 นะผมเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายนะผมหลายๆท่านชื่นชอบนะสำหรับรหัส M274 นะผมไม่ต้องมาเรื่องกังวลเรื่องของเฟือง Advance เหมือนตัว M271 นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าขับสนุกเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆเพราะว่าแรงบิดแรงม้าอะไรเนี่ยมันเท่ากันแต่ CC มันลดลงมานะผมเหลือแค่ 1.6 ลิตรนะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมคันนี้เป็นรถปีโมเดล 2012 จดทะเบียนในปี 2015 นะครับเลขไมล์ 81,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมอุปกรณ์ติดรถนะฮะมีคู่มือฉบับภาษาอังกฤษฉบับภาษาไทยนะครับผมคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะเป็นรถศูนย์ไทยคุณไม่ต้องกังวลเลยขับไปไหนมาไหนทั่วประเทศไทยนะผมสามารถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ได้ทั่วประเทศนะครับผมมีกุญแจให้2ดอกนะฮะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะครับผมในส่วนของราคาคันนี้นะผมฟังกันดีๆนะราคาพิเศษมากๆเลย 919,000 บาทเท่านั้นนะฮะท่านใดที่หารถสปอร์ตคูเป้2ประตูนะผมไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ราคาไม่สูง 919,000 บาทเท่านั้นเองนะผมและเลขไมล์ไม่เยอะด้วยอุปกรณ์ครบด้วยและสภาพสวยด้วยนะครับผม ทีนี้เราอยากดูแล้วใช่ไหมว่าคันนี้สภาพจะเป็นอย่างไรเรามาตามกันมาดูเลยนะฮะด้านนอกนะผมคันนี้นะฮะไฟหน้า ของเขานะผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะผมเป็นไฟอัจฉริยะ Intelligent Light System นะผมเป็นไฟ Bright Xenon ยังไม่ใช่ LED นะเป็น Bright Xenon นะผมในส่วนของ กันชนนะฮะกันชนด้านหน้ามีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับแล้วก็มีในส่วนของ Parking Sensor นะครับแล้วก็ด้านล่างสุดก็คือจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับผมในส่วนของไฟเลี้ยวไฟหรี่จะอยู่ในโคมไฟใหญ่ทั้งหมดนะครับผมส่วนไฟ Daytime จะแยกออกมานะครับจะเป็นการดีไซน์เมื่อตอนปี 2012 ของ Mercedes-Benz นะฮะไม่ว่าจะเป็น W204 W212 ที่เป็นไฟ 4 ก้อนนะครับผมดีไซน์ก็จะคล้ายๆกันนะครับกระจังด้านหน้า AMG นะฮะ ดาวใหญ่ต้องมานะครับผมนี่เป็นกระจังทรงดาวใหญ่นะครับก็ดูเท่ดูสปอร์ตดีนะฮะการดีไซน์ด้านหน้าก็เป็นโมเดล W204 แหละนะก็คือมันจะเป็นไฟหยักๆนะครับผมแล้วก็ดีไซน์มันก็จะดูแบบแข็งๆหน่อยนะมันจะออกเหลี่ยมๆหน่อยนะผมท่านใดที่ชอบความโค้งมนชอบความเรียบหรูคันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันแล้วแต่รสนิยมนะว่ากันไม่ได้นะผมบางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบนะครับผมทีนี้ถัดมาด้านข้างนะผมในสเปคไทยเนี่ย ที่นำเข้ามานะผมเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะผมซีรีส์ยางที่ใส่ก็จะเป็น 25535 R18 นะครับ แก้มยางมันจะบางหน่อยนะผมมันอาจจะมีอาการกระด้างเวลาเราขับขี่นะครับผมแต่ว่าหน้ายางเขาค่อนข้างใหญ่มันจะเต็มถนนเลยมันจะแบบหน้าสัมผัสมันจะสัมผัสกับถนนได้เยอะมากนะครับผม 255 35 R18 นะฮะยางค่อนข้างบางนะผมแต่แม็กเนี่ยเป็นแม็ก AMG นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ AMG อยู่ที่แม็กนะฮะตัวคาลิเปอร์ก็จะมีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้นะผมเป็นจานทั้ง4ล้อนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นจานแบบเจาะรูนะก็ดูสวยดีนะครับผมในส่วนของช่วงล่างของ C180 AMG เนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะแน่น firm แล้วก็กระด้างอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ต้องลองมาขับดูนะว่าชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยขับสนุกมากสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะฮะกระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับติดตั้งมาแล้วนะครับเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะมือจับประตูไม่มี keyless นะ มือจับประตูเนี่ยจะเป็นแบบธรรมดานะผมเป็นสีเดียวตัวรถไม่มีระบบ keyless ให้นะผมมีแค่ตัวส่งสัญญาณรับสัญญาณในส่วนของกุญแจรีโมทเท่านั้นนะครับผมด้านบนนะฮะนี่คือไฮไลท์ของรุ่น AMG ก็คือหลังคา Panoramic Glass Roof เป็นหลังคาสลูปนะฮะหลังคาแก้วนะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะผมจะเปิดได้แค่ท่อนนี้เท่านั้นนะฮะส่วนท่อนอื่นจะเปิดไม่ได้นะครับผมเอาไว้รับลมรับแสงแดดเนาะ ดีไซน์โดยรวมด้านข้างถือว่าสวยนะครับสีสันถือว่าสวยเลยไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะผมทีนี้ด้านท้ายของเขานะครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับเป็นไฟท้าย LED ทั้งระบบเลยนะฮะก็ดูสวยงามดีนะผมกันชนด้านท้ายไม่มีกล้อง ในรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะฮะจะมีแค่ parking sensor เท่านั้นนะครับผมที่กันชนด้านล่างก็จะมี parking ให้นะฮะตัวกะระยะถอยจอดมีทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะผมแล้วก็ที่กันชนเนี่ยจะมีริ้วรอยนิดนึงนะฮะก็คือเหมือนกับไปถอยโดนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมตรงนี้สีมันกระเทาะออกนะเดี๋ยวต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับผมส่วนปลายท่อเป็นปลายท่อฝั่งซ้ายนะฮะเป็นปลายท่อแค่ข้างเดียวไม่ใช่ปลายท่อคู่นะผมก็จะประมาณนี้มีสัญลักษณ์ตัว C180 อยู่ทางด้านซ้ายนะครับดีไซน์โดยรวมถือว่าสวยเลยนะถือว่าสวยเลยแล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะผมค่อนข้างเรียบร้อยนะสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะทีนี้เราไปดูห้องเครื่องนะครับผมไฮไลท์ของมันอยู่ที่เครื่องยนต์นี่แหละนะในตัวปี 2012 นะถ้าเป็นปี 2012 แท้นะครับผม เครื่องยนต์จะใช้รหัส M274 นะผมขนาด 1.6 ลิตร แรงม้า 156 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตรนะผมทีนี้คุณก็จะถามแล้วว่าอ้าวแล้วมันต่างยังไงกับตัวที่เป็นรหัส M271 CC นะผมตัว M271 เนี่ย CC ของเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,800 cc นะครับผมก็คือ 1.8 ลิตรนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเหมือนกันนะผมแรงม้าเท่ากันเลย 156 แรงม้าทำงานที่ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับผมทีนี้มันจะต่างกันที่แรงบิดนะผมไอ้เจ้านี่เนี่ย M274 เนี่ย M274 นะ แรงบิดมัน 250 นะครับ แต่ว่าเริ่มทำงานตั้งแต่ 1,250 รอบต่อนาทีนะครับผม ส่วนในตัว M271 เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์เก่า 1.8 ลิตรเนี่ย แรงบิดมันเท่ากัน 250 เท่ากัน แต่เริ่มทำงานที่ 1,600 นะผม นั่นหมายถึงว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ CC น้อยกว่า แต่ออกตัวได้ดีกว่านะผม อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 นะผมของเจ้าเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร M274 เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ 8.3 วินาทีเท่านั้นนะผมอันนี้คือเป็นเลขที่ทางค่ายเขาเคลมเอาไว้นะผมส่วนไอตัว M271 ที่เป็นเครื่อง 1.8 เนี่ยหลายๆท่านก็คิดว่ามันคงจะเร่งได้ต่ำกว่าจริงๆไม่ใช่นะผมตัว M271 ที่เป็นเครื่อง 1.8 เนี่ย อัตราการเร่ง0ถึง100 ใช้เวลาเกือบ 9 วิเลยนะมันต่างกันประมาณ 0.6 อ่ะประมาณ 0.6 หรือ 0.7 นี่แหละนะผมคันนี้เนี่ยก็เลยว่ามันเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากกว่าการออกตัวอะไรมันดีกว่าเพราะว่าแรงบิดมันมาตั้งแต่ต้นๆเลย 1,250 อ่ะนะมันก็ถือว่าโอเคกว่านะผมจะขับในเมืองขับนอกเมืองก็สบายๆนะครับผมอ่ะนี่คือในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ได้รับคำชื่นชมนะฮะของคนที่เขาเล่น Mercedes-Benz ว่ามันดูแลรักษาง่ายมันทนทานนะครับผมมันไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้ถือว่าดีเลยนะทีนี้ถัดมาที่โครงสร้าง คันนี้เนี่ยโครงสร้างนะผมถือว่าสวยเลยนะฮะฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะ แก้มด้านข้างนะผมคานด้านหน้าคือสภาพสวยๆเลยตามอกตัว warning ต่างๆตัวคำเตือนต่างๆก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะมีคราบสกปรกนะฮะก็ผ่านการใช้งานมานะผมรถปีตั้งปี 2012 แล้วอะเนาะมันก็ผ่านมาหลายปีนะผมมันก็ต้องมีคราบสกปรกอะไรกันบ้างนะผมแต่โดยรวมสภาพห้องเครื่องถือว่าโอเคเลยนะผมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไม่มีคราบ พวกเขม่าอะไรของเหลวที่มันรั่วไหลออกมานะผมถือว่าดีนะครับทีนี้มาดูด้านข้าง ด้านข้างของเขาก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมเจ้าของคันนี้เนี่ยถือว่าดูแลรถค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยนะผมมันจะมีแบบ พวกอะไหล่บางชิ้นบางส่วนที่มันเป็นบั๊กของรถรุ่นนี้แหละนะครับผมไม่ว่าคุณจะดูแลรักษามันยังไงเวลาเราใช้งานบ่อยๆมันก็จะถลอกนะผมพวกปุ่มต่างๆของโมเดลนี้นะ แต่ว่าโครงสร้างคันนี้สวยเลยนะครับผมประตูนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเดิมๆไม่มีการชนกระแทกด้านข้างนะครับผมสภาพดีมากๆนะเม็ดอาร์คนะผมเสา A เสา B สภาพสวยไม่มีรอยแบบการเคาะการเชื่อมตัดต่ออะไรใหม่นะครับผมสภาพถือว่าโอเคเลยนะทีนี้มาดูด้านท้ายนะผมคันนี้ก็จะมียางอะไหล่นะมันก็จะมียางอะไหล่ให้นะผมแต่เป็นยางอะไหล่ไม่ใช่ยางแบบใส่ทดแทนได้นะ ก็มียางอะไหล่ให้นะผมเอาไว้ใส่แบบไปร้านปะยางอะไรพวกนี้นะครับผมไว้ใส่กลับบ้านนะ ด้านในนะผมหลุมยางอะไหล่เนี่ยสภาพเดิมนะฮะไม่มีการพ่นสีไม่มีละอองสีนะครับไม่มีสีโป๊นะสภาพดีนะผมคันนี้ไม่เคยมีชนด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะครับผมสภาพสวยๆเลยฝากระโปรงด้านท้ายเดิมๆนะฝากระโปรงเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงไม่มีการเอาไปซ่อมนะครับสภาพดีมากๆนะผมสำหรับโครงสร้างเนี่ยถือว่าโอเคนะผมสวยนะเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างดีนะผมฟิตนะฮะแล้วก็ท่านใดที่จะเอาไปดูแลต่อนะผม เอาไปดูแลต่อนะฮะก็คือใช้งานได้ปกติแหละนะผมคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างพร้อมใช้นะก็เอาไปดูแลต่อนะผมตามระยะทางนะผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะผมเปลี่ยนถ่ายพวกอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆนะครับผมก็ดูแลกันด้วยนะฮะไม่ใช่ขับอย่างเดียวแล้วก็ พอรถมันมีปัญหาก็จะมาต่อว่าว่านู่นนี่นั่นเอ้ยรถมีปัญหาก็คือคุณต้องดูแลเขาด้วยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในคันนี้ก็สวยไม่แพ้ด้านนอกเลยมา ด้านในของรถยนต์คันนี้นะผมเป็นสเปคศูนย์ไทยนะครับสเปคศูนย์ไทยคือยังไง ออปชั่นนะต้องบอกกันตามตรงว่าอาจจะดูด้อยกว่าตัวที่เป็นรถนำเข้า grey market นะผมอย่างตัวเบาะเงี้ยนะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะผมคุณก็จะเห็นว่าเอ้ยมันดูสวยแต่ว่าถ้าเป็นรถ grey มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกเป็นเบาะสีแดงเป็นเบาะสีดำใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น fix เลยเป็นเบาะสีดำเท่านั้นนะผมแล้วก็เป็นเบาะที่ปรับมือกึ่งไฟฟ้างงไหม คือเดินหน้าถอยหลังนะ เดินหน้าถอยหลังเนี่ยใช้มือนะผมปรับอะไรนะกระดกเบาะด้านหน้า ก็ใช้มือนะผมส่วนปรับพนักพิง ปรับสูงต่ำปรับไฟฟ้า ดูมันนะผมคือออปชันมันจะดูแปลกๆหน่อยนะเดินหน้าถอยหลัง ปรับกระดกหน้าเป็น manual นะฮะส่วนปรับพนักพิงปรับสูงต่ำ เป็นไฟฟ้านะแปลกดีนะถ้าจะให้ไฟฟ้ามาหมดเลยแล้วก็ไม่มี memory นะ memory ไม่มีที่แผงประตูนะผมถ้าเป็นในส่วนของรถ grey market เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเบาะไฟฟ้าปรับหัวหมอนไฟฟ้ามี memory จดจำนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบ premium sound ธรรมดาแล้วผมแต่ถ้าเป็นรถที่นำเข้าเป็น grey market เนี่ยจะเป็น Harman Kardon นะฮะก็อย่างที่ได้เคยรีวิวไปนะครับผมก็จะเป็น Harman Kardon นะแต่ว่าอันเนี้ยรถสเปคไทยนะครับผมก็จะไม่ใช่เครื่องเสียง Harman Kardon จะเป็นเครื่องเสียงแค่ premium sound เฉยๆนะครับผมกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับก็เป็นปกติอยู่แล้วนะผมที่นี่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้านสไตล์สปอร์ตนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะด้านขวาเป็นการควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์นะครับผมด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของ Paddle Shift นะคันนี้มาพร้อมเกียร์7 speed นะ 7G-TRONIC Plus นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ที่สามารถใส่ manual mode ได้นะฮะ shift เกียร์ได้นะผมส่วนทางด้านซ้าย ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอ MID นะผมไอหน้าจอที่อยู่ตรงหน้าปัดตรงนี้แหละก็แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะดูข้อมูลได้นะตรงนี้นะผมและคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 81,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมขอเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะนี่ 81,555 กิโลนะครับผมก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะวิ่งไม่เยอะนะผมถัดมาตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับผมก็จะมี เรดิโอบลูทูธนะฮะอะไรพวกนี้นะผมแสดงเป็นหน้าจอที่เป็นอ่ะเหมือน Game Boy Advance นะเหมือน Game Boy อ่ะไม่ใช่ Game Boy Color นะ Game Boy Advance ด้วยนะผมสีมันก็จะซีดๆดูแบบไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่นะผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผมถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุแล้วก็แป้นโทรศัพท์นะผมอยู่ตรงนี้นี่ ก็จะดูแบบย้อนยุคหน่อยนะ ลงมาก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน Eco Mode Parking Sensor นะผมลงมาอีกก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะเป็นแบบ Dual Zone นะแยกซ้ายขวาเป็นแบบอัตโนมัตินะผมถัดลงมาก็จะมีปลั๊ก outlet ที่เคียร์บุหรี่นะผมแล้วก็คันเกียร์ที่เป็นหนังนะผมนี่คันเกียร์ที่เป็นหนังมีโหมดการขับขี่ให้คุณได้ปรับนะฮะ Sport Mode Manual Mode แล้วก็ตัว E ก็คือเป็นโหมดที่ normal แหละนะครับผมก็จะมีให้เลือก 3 โหมดนะฮะลงมาก็จะเป็น controller ที่วางแก้วน้ำนะผมแล้วก็ที่พักแขนนะก็ดูเป็นสเปคที่แบบ คือถ้าถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้นะผมแต่ว่าสเปคบางสิ่งบางอย่างทางเบนซ์ไทยแลนด์เขาก็ไม่นำเข้ามาก็สงสัยเหมือนกันนะครับผมไอสิ่งที่มันดีๆ อย่างเบาะไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย memory เบาะอย่างเงี้ยไม่เอาเข้ามานะผม แล้วก็เครื่องเสียงที่ควรจะได้แบบของ Harman Kardon ในรุ่น AMG ก็กลับไม่ได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันแบบจุกจิกจุกจิกอ่ะนะความรู้สึกทางใจมากกว่านะครับผมอ่ะนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะฮะสำหรับ ตัว C180 Coupe AMG เวอร์ชันไทยนะครับผมอ่ะทีนี้ด้านบนนี่ก็บางคนเขาไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะผมแต่ผมสังเกตมาหลายคันแล้ว ถ้าเป็นเวอร์ชั่นไทยนะครับผม ไอ้ผ้าบังแดดเนี่ยมันจะเป็นมุ้ง เห็นไหมมันจะเป็นมุ้งรูๆแบบ คือปิดแล้วมันก็ยังมองเห็นด้านบนอยู่อะนะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นนำเข้านะครับผม ไอ้ผ้าสลูปเนี่ยมันจะค่อนข้างทึบกว่านะครับ มันจะบังแสงได้ดีกว่า อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ อันนี้มันจะเป็นแบบมุ้งๆนะเหมือนแบบ ให้เราได้รับแสงแดด แล้วก็ได้มองท้องฟ้าโดยที่เราไม่ต้องเปิดผ้าม่านอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะเป็นผ้าม่านไฟฟ้าเหมือนกันนะใช้งานได้เหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอก เพียงแต่ว่าวัสดุเนี่ยที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันจะต่างนะครับผมก็แค่นั้นเองนะฮะอาจจะร้อนๆหน่อยนะอาจจะร้อนกระบาลหน่อยเวลาขับตากแดดตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของด้านหลังนี่ก็นั่งได้นะครับผมนั่งได้4ท่านนะรถคันนี้เนี่ยดูมันค่อนข้างจะเล็ก ๆ แต่มันนั่งได้นะเว้ยนะด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งได้ดีด้วยนะผมตัวเบาะเนี่ยขนาดมันก็จะเท่ากับตัว E Coupe เลยนะฮะเหมือนยก E Coupe มาใส่เลยนะครับผมขนาดเท่าๆกันแหละนะครับคือสามารถนั่งได้นั่งโดยสารได้แต่ว่าเวลาขึ้นลงอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบ 2 ประตูคูเป้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะสำหรับออปชันภายในนะครับผมแล้วก็ภายนอกอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะข้อมูลต่างๆ คุณก็คงจะได้ครบถ้วนไปหมดแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้านะฮะ มา ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C180 Coupe W204 AMG คันนี้นะผมคันนี้เนี่ยจุดเด่นๆเลยนะผมเครื่องยนต์นะฮะใช้เป็นเครื่องยนต์รหัส M274 นะครับผม 1.6 ลิตรเทอร์โบนะครับผมดูแลง่ายทนทานไม่จุกจิกนะครับผมอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับผมแล้วก็อัตราการเร่งต่างๆเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆนะผมเพราะว่า ตัว torque นะฮะหรือว่าแรงบิดเนี่ยแรงบิดสูงสุดของเขามาตั้งแต่ 1,250 รอบอ่ะคุณไม่ต้องแบบมาคอยเร่งมาคอยเหยียบมาคอยลุ้นเลยนะผมขับในเมืองบอกเลยว่าขับดีนะฮะประหยัดน้ำมันไหมก็อาจจะกินน้ำมันนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ได้ประหยัดมากเหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับผมตรงนี้ก็ต้องทำใจเพราะเป็นเทคโนโลยีเก่านะฮะแต่ออกนอกเมืองก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมช่วงลงช่วงล่างอะไรก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะแน่น firm นะผมอาจจะมีอาการกระด้างในความเร็วต่ำนะครับผมเพราะว่าในส่วนของยางนะยางแก้มันค่อนข้างที่จะบางไปนิดหนึ่งนะครับผมค่อนข้างบางเลยแหละ35เองนะครับซีรีส์35มันบางมากนะผมก็แนะนำว่าเติมลมยางสักประมาณ35นะแรงดันประมาณ35ให้แก้มยางมันตึงๆหน่อยนะผมมันป้องกันในส่วนของแม็กดุ้งอะไรพวกนี้นะผมเวลาเราเกิดขับไปที่ถนนไม่เรียบนะครับก็แนะนำกันนะสำหรับวันนี้นะผมก๊อฟ54วัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ